ข่าวเด่นสำนักข่าวธรรมนำโลก พระพรหมดิลก พระพรหมสิทธิ์ เข้ารับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม และพระพรหมสิทธิ์รับพระบัญชาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และพระธรรมโพธิมงคล สมควรปิยสีโลปริยนธรรมเก้าประโยค เข้ารับพระบัญชาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดนิมมานรีพระอารามหลวง ในวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจะเสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อประกอบพิธีมอบพระบัญชาแต่งตั้งพระพรหมดิลกและพระพรหมสิทธิ์ให้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พระพรหมดิลก เอื้อนหาสธมโม วัดสามพระยา พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร และพระพรหมสิทธิ์ธงชัย สุขยาโน วัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระสังฆราช จะประกอบพิธีมอบพระบัญชาแต่งตั้งให้พระพรหมสิทธิ์ธงชัยสุขยาโน ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร และพระธรรมโพธิมงคล สมควรปิยสีโล ปริญญาธรรมเก้าประโยค ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดนิมมานรดี พระอารามหลวงเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เป็นลำดับสืบต่อไป